โดยกระทรวงแรงงานสหรัฐเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า CPI นะครับก็เป็นมาตรวัดเงินเฟ้อนะครับการใช้จ่ายของผู้บริโภคเดือนกรกฎาคมเบื้องต้นทีเดียวได้มีการคาดการณ์กันนะครับว่าจาก 9.1 ในเดือนที่แล้วน่าจะเป็น 8.7% ในเดือนนี้ ผลปรากฏว่าออกมาดีกว่าที่คาดครับก็คือชะลอตัวลงตอนนี้อยู่ที่ 8.5% เท่านั้นเองเป็นการปรับลดเงินเฟ้อของสหรัฐเป็นครั้งแรกนะครับตั้งแต่เดือนเมษายนแหละครับอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานซึ่งมีความหมายว่าไม่รวมพลังงานนะครับก็คือราคาน้ำมันกับอาหารปรับตัวอยู่ที่ 5.9% ต่ำกว่าระดับการคาดการณ์ของตลาดที่ 6.1% พูดง่ายๆคือดูดีขึ้นทั้ง2ดัชนีนี้เลย ตัวเลขเงินเฟ้อที่ออกมาต่ำกว่าคาดนี้เนี่ยส่งผลให้ตลาดมีการตอบรับในเชิงบวกนะครับเราไปดูนะครับดัชนีภาคอุตสาหกรรมดาวโจนส์ฟิวเจอร์สก็ปรับขึ้นทันทีเลยเนี่ย400 จุดขณะที่ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐก็ปรับตัวลดลงอย่างไรก็ตามครับนักวิเคราะห์เขายังระบุนะครับว่าแม้ว่าตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐจะชะลอความร้อนแรงจากเดือนก่อนหน้าคือมิถุนายนแต่ยังคงยืนอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกับจุดสูงสุดในรอบ 40 ปีค่าครองชีพหลายๆด้านเลยของชาวอเมริกันนั้นยังคงปรับสูงขึ้นในช่วงเดียวกันของปีที่แล้วเช่นราคาอาหารที่พุ่งขึ้น 10.9% ไปเลยค่าไฟที่เพิ่มปรับสูงขึ้น 15.2% ขณะที่ค่าใช้จ่ายด้านที่อยู่อาศัยซึ่งมีน้ำหนักในการคำนวณเงินเฟ้อเยอะเนี่ยนะครับปรับขึ้น 5.7% อยู่ ทางนี้นักวิเคราะห์เชื่อนะครับว่าตัวเลขเงินเฟ้อที่ปรับลดลงก็จะช่วยลดความร้อนแรงในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของ Fed Federal Reserve ในการประชุมเดือนกันยายนก็มีความเป็นไปได้นะครับที่ว่า Fed เองจะมีการลดการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยจาก 75 basis point ซึ่งอาจจะยังมีความเป็นไปได้ไปอยู่ที่ 50 basis point คือ 0.5% จากเดิมที่ตลาดเขามีการคาดการณ์กันหนาหูพอสมควรนะครับว่า 75 ไหมหรือว่าจะเป็น 50 ตอนนี้ก็เอียงมาฝั่งที่จะเป็น 50 basis point มากขึ้นครับเฟิร์นครับ
แต่อย่างไรก็ตามนะคะเงินเฟ้อแม้ว่าเหมือนจะผ่านจุดพีคนะคะเพราะว่าถ้าดูมันออนมันตัวเงินเฟ้อทั่วไปเนี่ยนะคะเรียกว่าไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะคะหรือว่าขยับขึ้นเนี่ยเรียกว่า 0% นะคะแม้ว่าเงินเฟ้อพื้นฐานจะขยับขึ้นบ้างแต่ก็มีนักวิเคราะห์รวมถึงนักเศรษฐศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญในวงการการเงินการลงทุนบอกตรงกันค่ะว่าเงินเฟ้อยังไม่ได้ลดลงนะคะคือแค่ผ่านจุดพีคไปแต่เงินเฟ้อยังอยู่ระดับสูงนะคะและนั่นก็หมายความว่าทางด้านของธนาคารกลางสหรัฐก็ยังมีความจำเป็นที่จะต้องขึ้นดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อเพราะว่าเป้าหมาย 2% นะคะตอนนี้แม้ว่าจะน้อยกว่าคาดที่ 8.5% แต่ว่าก็ยังห่างกว่าเป้าหมายถึงกว่า 4 เท่าตัวด้วยกันค่ะเดี๋ยวเรื่องนี้นะคะถ้าไปดูนะคะสิ่งที่หลายฝ่ายให้น้ำหนักมากที่สุดนะคะก็คือเรื่องของการคาดการณ์จุดพีคค่ะคาดการณ์ว่าเงินเฟ้อพีคแล้วหรือยังผ่านพ้นจุดพีคแล้วหรือยังซึ่งนี่เป็นโจทย์ที่ค่อนข้างหินทีเดียวของบรรดานักเศรษฐศาสตร์ทั่วโลกนะคะแต่คำถามคือแล้ววันนี้เป็นแบบนั้นหรือเปล่าหลายท่านก็ประเมินตรงกันนะคะว่ามีความเป็นไปได้ที่เงินเฟ้อจะผ่านจุดพีคหรือว่าจุดสูงสุดไปแล้วเพราะอย่าลืมว่าเดือนมิถุนายนเนี่ยเงินเฟ้อไปแตะถึง 9.1% นะคะแล้วก็เริ่มมีปัจจัยบางอย่างที่น่าจะชี้ชัดว่าเงินเฟ้อเริ่มผ่อนคลายลงมาโดยเฉพาะเรื่องของราคาพลังงานที่ปรับตัวลดลงนั่นเองนะคะโดยผู้เชี่ยวชาญส่วนหนึ่งก็บอกว่าเงินเฟ้อผ่านจุดพีคไปแล้วแต่อีกส่วนหนึ่งก็แย้งค่ะว่าเร็วเกินไปนะที่จะสรุปว่าเงินเฟ้อผ่านจุดพีคไปแล้วค่ะเพราะว่ามีตัวแปรที่สามารถทำให้เงินเฟ้อกลับมาพุ่งขึ้นได้อีกแล้วก็เป็นตัวแปรเดียวกับที่บอกว่าน่าจะทำให้เห็นการผ่อนคลายนี่แหละค่ะก็คือราคาพลังงานค่ะแม้ว่าราคาพลังงานในสหรัฐกับจีนจะลดลงอย่างเป็นนัยสำคัญนะคะจากความต้องการหรือฝั่ง demand ที่น้อยลงแต่ว่าถ้าไปดูในฝั่งยุโรปนะคะดูเหมือนว่าราคาพลังงานมีแนวโน้มที่จะขยับขึ้นจากเหตุผลก็คือด้าน demand เนี่ยแหละค่ะที่เพิ่มขึ้นจากช่วงฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงขณะที่ supply กลับลดลงนะคะตัวแปรต่อมาก็คือราคาอาหารค่ะที่ยังอยู่ระดับสูงนะคะแล้วก็ถ้าไปดู core inflation ยังอยู่ไกลจากระดับที่เรียกว่า comfort zone ที่ธนาคารกลางทั่วโลกจะวางใจได้ อีกประเด็นหนึ่งนะคะก็คือเรื่องของค่าจ้างหรือว่าตัว wage เนี่ยแหละค่ะที่มีแนวโน้มขยับเพิ่มขึ้นแม้ว่าถ้าค่าแรงค่อยๆปรับขึ้นในช่วงเศรษฐกิจฟื้นตัวเต็มที่แล้วจะไม่ได้ส่งผลต่อเงินเฟ้อแต่ต้องยอมรับค่ะว่าถ้าค่าแรงปรับขึ้นเร็วเกินไปก็จะทำให้ราคาสินค้าและบริการเพิ่มขึ้นธุรกิจทั้งหลายก็บวกต้นทุนค่าแรงที่สูงขึ้นลงไปและเงินเฟ้อก็จะกลับมาอีกระลอกได้นะคะสิ่งที่นักวิเคราะห์เนี่ยเขากังวลกันคือเงินเฟ้อจะขยับเพิ่มขึ้นขณะที่ยังไม่ได้ปรับลดลงไปถึงเป้าหมายที่วางไว้พูดง่ายๆคือแม้จะเพิ่มขึ้นในอัตราที่ชะลอลงแต่ก็ต้องยอมรับว่ายังไม่ได้ลงมาจนถึงระดับที่วางใจได้นั่นเองนะคะแล้วก็ถ้าไปดู 12 เดือนที่ผ่านมานะคะราคาสินค้ายังคงสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญค่ะอย่างเช่นราคาอาหารในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะในอเมริกา 12 เดือนที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นไปแล้ว 13.1% นะคะถือว่าเป็นการเพิ่มขึ้นในรอบ 12 เดือนที่มากที่สุดนับตั้งแต่ปี 1979 เลยทีเดียวนะคะส่วนราคาสินค้าอุปโภคบริโภคเกือบทุกชนิดนะคะก็ขยับขึ้นราคาไข่เนี่ยนะคะเพิ่มขึ้นมา 38% ราคาแป้งเนี่ยขึ้นมา 22.7% ราคาไก่ขึ้นมา 17.6% ราคานมเนี่ยขึ้นมา 15.6% เนื้อบด 9.7% เบคอน 9.2% แล้วก็ผักและผลไม้ 9.3% นี่คือราคาที่ขยับขึ้นมาในรอบ 12 เดือนนะคะถามว่าอะไรทำให้ราคาอาหารขยับขึ้นขนาดนั้นนะคะก็มีประมาณสัก 4-5 ปัจจัยค่ะ 1 ก็คือเรื่องของการเกิดไข้หวัดนกระบาดในสัตว์ปีกของสหรัฐก็ส่งผลทำให้ supply ลดลงนะคะ2ก็คือสภาพอากาศที่แปรปรวนค่ะทำให้เกิดภาวะแห้งแล้งทั้งในบราซิลแล้วก็ยุโรปเนี่ยก็กดดัน supply เช่นกันนะคะแล้วก็ยังมีปัจจัยเรื่องของน้ำท่วมหนักอีกหลายพื้นที่ก็ส่งผลต่อ supply ของภาคการผลิต สินค้าอาหารเหล่านี้ยังไม่รวมปัจจัยตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ที่พร้อมกดดันราคาอาหารแล้วก็ต้นทุนให้ขยับสูงขึ้นไปอีกด้วยนะคะดังนั้นแม้จะวางใจได้เล็กน้อยแต่ก็อย่าเพิ่งดีใจจนเกินไปนะคะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการลงทุนกันหน่อยสักหน่อยนะคะจะได้เห็นว่าเขียวสดใสมันเป็นอย่างไรหลังจากไม่เห็นมาสักระยะแล้วนะคะถ้าไปดูสิ่งที่เราเห็นชัดสุดก็คือตลาดหุ้น NASDAQ นั่นเองค่ะขยับขึ้นแรงถึงเกือบ 3% ทีเดียวนะคะขึ้นไป 2.89% ปิดไปที่ 12,854 จุดค่ะ S&P 500 ก็ขึ้นมากว่า 2% เช่นเดียวกับดาวโจนส์นะคะสิ่งที่น่าสนใจคือหุ้นเทคปรับขึ้นยกแผง NASDAQ 100เนี่ยขึ้นมาแล้วกว่า 20% จากจุดต่ำสุดในเดือนมิถุนายนนะคะซึ่งถ้าไปดูหุ้นบางตัวเนี่ยก็รอลลี่สดใสทีเดียวเมตานะคะเจ้าของ Facebook เนี่ยขึ้นไป 5.8% Netflix ก็ขึ้นไป 6.2% เมื่อวานนี้วันเดียวนะคะ Nvidia ก็ขึ้นมาประมาณ 6% ด้วยกันนะคะแต่ก็อย่างที่บอกละค่ะว่าเราก็ต้องมอนิเตอร์เรื่องนี้เพราะว่าอาจจะเป็นปัจจัยดีที่ทำให้บางคน ปรับจากปุ่ม Risk Off ไปเป็น Risk On ชั่วคราวนะคะเพราะว่าการปรับขึ้นในช่วงตลาดหมีก็อาจจะทำให้เกิดความกังวลใจแล้วก็ความผันผวนได้ด้วยเหมือนกันลงทุนด้วยความระมัดระวังด้วยนะคะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ